กลับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุย World CEO ครับ เรากำลังพูดถึงคุณรีวายแล้วก็คุณเจคอบเดวิดนะฮะที่สร้างกางเกงยีนรีวายเนี่ยให้ติดตลาดมาถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาคงไม่อยู่แล้วแหละ
อ้าวเขาไปนานแล้ว
พอ 150 ปีแล้ว แต่ว่ามันก็มีวิวัฒนาการเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวคุณอ๋อจะไล่เรียง
ครับ
อ่า
เริ่มตั้งแต่ยุคแรกเลยของรีวายก็คือยุคก่อตั้งตั้งแต่แรกนะครับก็คือ 1870 คริสตศักราชนะครับ
อืม
อ่าฮะ
1870 ถึง 1879
อืม ครับ
อ่า
เริ่มมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ผ้าเดนิมเนี่ย
อ่าฮะ
เปลี่ยนมาก่อนเลยเป็นยุคก่อตั้งแรกๆถ้าคุณไปดูป้ายข้างหลังของกางเกงรีวายเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ X 2 ตัวหรือ Double X คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร
อ่า เขาอันเนี้ยมันเป็นความสำคัญเรื่องของล็อตผ้าหรือเปล่า
ใช่ใช่มันคือสัญลักษณ์ที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมที่รู้ว่าความพิเศษของน้ำหนักผ้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุด
คือถ้ามี XX เนี่ยเป็นของดี
ใช่
อ่า
2x
<laughs> เดี๋ยวยังไงนะ
หรือที่เขาเรียก Double X
คือถ้ามี XX เป็นของดี
ให้เหมือนให้เกรดไงให้เกรด A A A
อ่า
ไงนี่เป็น X แทนโหคิดไปไหนน่ะโอ้ย
อ๋อ ผมสังเกตคุณเหน่งพูด X กับผมเยอะมากไงในช่วงที่ผ่านมาเวลาเข้าไปที่ไหน
นั่นไง อะไร
ร้านอาหารนู่นนี่
โอ้
อุ้ยนี่ X จัง X จังอ๋อคุณเหน่งหมายถึงว่าเนื้อผ้าเขาดี
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อผมก็เพิ่ง
ใช่
เข้าใจไปอย่างอื่น
เก็ตวันนี้
อ่า
โอ้
ผมก็มองว่าเขา X
บางตัวก็ฟอกขาวมาอุ้ย
เออ
โอ้ยฟอกขาวเนียนกระจ่าง
สวยแล้วอ่า
คุณจะไปกันใหญ่แล้วผมจะหมายถึงว่าไอ้ 2x ที่มันมีเนี่ยมันหมายถึงคุณภาพความพิเศษของ
อ่า อ่าของเนื้อผ้า
อ๋อของเนื้อผ้า
น้ำหนักของผ้า
ครับครับครับ
อ่า
คุณพาไปไหนกันเนี่ย
คือหนามันยังไงมันต้องหนาต้องแข็งแรงทนทาน
ต้องนุ่ม
นุ่มนิ่ม
นุ่มนั่น
อ่า
คือความทนทานมันมีเยอะแต่มันนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มด้วย อ่าคือใส่สบายอ่า
นวล
ผมว่าตาลีวายเนี่ยเขา
เขาเล็งเห็นตั้งแต่ตอนนู้น
น่าจะเป็นเสือผู้หญิงตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ไม่ใช่ละ
หรือเปล่าไม่รู้อ้าวแต่ว่าจะอ๋อคือ X นี่คือยิ่งมากนี่ยิ่งนุ่มนิ่มใส่สบาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะ
อืม
มันเป็นยุคที่เป็นผ้าเฮฟวี่มีคุณภาพดี
อืม
อ่า
ในยุคนั้นนะครับก็มีน้ำหนักพิเศษฉะนั้นเนี่ยสองคนก็เลยจดสิทธิบัตรกัน
อ่า
ระหว่างอีตาสตรากับจาคอบเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
ชื่อเต็มเขาชื่อ จาคอบ W เดวิส
อืมอืมอืม
อ่า
ชื่อเต็มเขานะครับ
กับ
ส่วนรีวายก็รีวายสตราสองคนนี้ก็ร่วมจดสิทธิบัตรนะครับหมุดโลหะ copper
อ่าฮะ
riveted
อะไรหมุดโลหะ
หมุดโลหะไงที่เขาเย็บตรงนั้น
คืออ๋อคือเขาก็จดสิทธิบัตรหมุดโลหะด้วย
ถูกต้อง
ใช่มันเป็นวิธี
ที่เอามาติด
มัน
การ
อืม
เย็บ
ใช่
ตอกหมุดลงไป
มันเป็นสัญลักษณ์ด้วยที่เวลาคนเล่นยีนเนี่ยเขาจะดูมันจะมี
อืม
trick เล็กๆน้อยๆว่าอันเนี้ยเป็น US แท้หรือเปล่า กางเกงยีน
อ๋อเหรอ
มันดูที่กระทั่งหมุดมันหรือว่าป้ายหนังของมันหรือเนื้อผ้า
อ่า
อันนั้นคือรายละเอียดของมัน
เออ เออเออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไป
วันนี้ อย่าลืมบอกนะเรื่องนี้ผมก็สนใจนะ
ค่อยๆไล่เรียงไปเรื่อยๆ
ต่อมาปี
หลังจากนั้น 1880 ถึง 1889 เนี่ย
กับ
อ่าฮะ
ก็เริ่มที่จะใช้ป้ายหนังมาแปะด้านหลังละ
เป็นป้ายข้างหลังอ่ะ
อ๋อ
เรามีภาพ
ป้ายหนังมาแปะละ
คือตอนแรกเป็นกางเกงที่หนาจากนั้นไปสร้างสัญลักษณ์คุณดูทุกอย่างนะฮะเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของรีวายที่เขาทำเขาพยายามที่จะสร้างสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาครับ
ธรรมดาก่อน อ่า สร้าง story ให้เขา
สร้าง story ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมุดหรือว่าเรื่องของหนังและตรงนี้จะกลายเป็นตัวที่ท้ายที่สุดแล้วเราจะมาดูกันว่าเป็นรีวายแท้หรือไม่แท้
อ่า
ยังไง
ยุคนั้นเขายังไม่เรียกกางเกงยีนนะครับยุคนั้นเขาเรียกกางเกง
ครับ
overall denim
อ่า
โอ้
double X เนี่ยเห็นไหม double X ก็คือ XX 2 ตัวนั่นแหละ
เออ เออ
ช่วงนั้นเขาเรียกกางเกง overall denim
เออคุณลองคิดดูดิเราลองมาเรียกกันวันนี้เนี่ยเอ้ยพี่อ๋อคุณมี overall denim XXXX 501โอ้โหพูดยาก
ผมมีอยู่ 3 ตัวไอ้ overall denim double X เนี่ย
พอเถอะ
เรียกยากมากเลย
หมดเวลาพอดีเรียกอย่างนี้อ้าว
มาก็ไปพัฒนาไปปี 1890 ถึง
อ่าฮะ นี่แหละมาแล้วมาแล้ว
1899 ก็เริ่มใช้คำว่า 501
นี่แหละ
อ๋อ
501 คืออะไร
นี่แหละ
คือใช้สัญลักษณ์คำว่า 501ด้วย
ใช่ 501 501 ก็คือ
ครับ
มีความหมายด้วย
เลขที่ส่งมอบผืนผ้าจากโรงงาน
เออ
มานั่นแหละครับ มันชื่อโอ้ชื่อโรงงานชื่อยากมาก
เออ
Amos Kiang Manufacturing Company ส่งไปยังบริษัท Levi Strauss and Co
เออ เออ
เมื่อปี 1890
เออ คือยังไงหมายความว่าส่งไปใน เลขที่บันทึกสินค้าว่า501
ใช่ใช่มันคือส่งมอบผ้าไปให้
เออ เออ
ตามเลขที่มันมีก็คือ 501 มันคือรหัสของมันนั่นแหละ
อืม
รหัสผ้า
และหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ไอ้กางเกงตัวเนี้ยโอ้ชื่อยาวมากก็เย็บกระเป๋าใบที่ 4 คุณรู้ไหมว่ากางเกงยีนมีกี่กระเป๋า
ของอะไรของรีวายเหรอ
ใช่
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยสมัยล่าสุดเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคุณว่ากางเกงมีกี่กระเป๋า
โอ้ไม่รู้แต่ถ้าโดเรมอนอ่ะผมพอรู้ว่ามีหนึ่งกระเป๋า
ห้า ห้าห้า
โอ้โหคุณจะเอาฮาไปไหน กางเกงยีนเนี่ย
เออ
ห้ากระเป๋าห้ากระเป๋า
กางเกงยีนเนี่ย
ห้ากระเป๋าเหรอเออ
จนปัจจุบันนี้ที่อยู่ในยุคคลาสสิกที่ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด
อ่าฮะ
5 กระเป๋า จะมี 2 กระเป๋าหน้าแล้วก็มี
เออ
2 กระเป๋าหลัง
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยที่ใส่เหรียญหรือว่าใส่
อ่า
อ๋
ท
เสร็จตัง
อ
ี่คุณชอบเก็บเม้มแฟนคุณอ่ะ
เคยใส่เหรียญไปเอาไม่เคยออกเลย
นั่นแหละ
<laughs> หยิบยาก
มันอยู่ในนั้นนั่นคือกระเป๋าใบที่
เออ
4ใน
ครับครับ
อ่าฮะ
สมัยนู้นเพราะว่ายุคแรกๆเนี่ยรีวายมีกระเป๋าหลังแค่ใบเดียว
อ่า
อ๋อคือยุคแรกมีกระเป๋าหลังใบเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วมาปีไหนนะมีกระเป๋าใบที่สี่มีสี่ใบ
ใช่ใช่
อ่า
นั่นก็คือข้างหน้าสองข้างหลังสอง ยังไม่มีไอ้ที่เก็บเหรียญมีหรือยัง
มีแล้ว
คือตอนนั้น
มีแล้วเหรอ
เนี่ยใบที่สี่เพิ่งขึ้นมาปี 119
อ่า
1890 อ่า
1890คืองี้มันมีหน้า2ใบ
อ่า อ่าหน้าสองใบอ่ะเข้าใจ
ข้างหลังอีกใบหนึ่งเป็นใบที่3แล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็มีใบเล็ก
อ๋อ
เป็นใบที่
เอาไว้เก็บตังค์อะ
เออ
4 ใช่
แหละ
อ่าเข้าใจละ
หรืออาจจะเจอทองมาเม้มใส่นี้
แล้วค่อย
เออ
หลังจากนั้นก็พัฒนาเป็นใบที่5ก็คือหลังซ้าย
เออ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  เออ
อ่าอันนี้ต้องมาอีกเดี๋ยวมาค่อยมาเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่ะ
ค่อยมา
ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่ะครับผมเชิญ
นะครับ ก็ไปปี1900ถึง1909เนี่ยรีวายก็ได้เย็บกระเป๋าหลังเนี่ย
อืม
เห็นไหมพัฒนาไปอีกหน่อย เย็บกระเป๋าหลังมาไปปี1902ก็ทำให้เป็นกางเกงยีนโอเวอร์ออลที่มีกระเป๋าครบ5ใบ
อือฮึ
อืมโชคดีนะที่เขาหยุดแค่ห้าใบ
ไอความหมายของ501เนี่ยเขาตีความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือว่ามันวันที่1เดือนพฤษภาเนี่ย
เออ เออ
May Day เนี่ย May Day คือ May
เออ
คือเดือนพฤษภาใช่ไหม
เออ
ก็คือวันที่1 Day เนี่ยเป็นวันแรงงานด้วย
เออ อ๋อ
วันแรงงานของเขา
ก็เป็นยีนเนี่ย
อ๋อมันเป็นวันแรงงานทั่วโลกเลยใช่ไหมเพราะไทยก็เป็นวันแรงงาน
มีความหมายนะคุณ ถูกต้อง
ใช่
เหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ที่สหรัฐก็เหมือนกัน
ใช่
ใช่
อ๋อก็เพื่อคือเขาพยายามที่จะบอกว่าเนี่ยแหละ
มันคือเชิงสัญลักษณ์นั่นแหละ
เชิงสัญลักษณ์
ใช่
ถูกต้อง
เป็นกางเกงยีนของคนใช้กำลัง
อืม เออซึ่งเป็นคนหมู่มากด้วย
อ่าใช่เหมือนลากหญ้าแหละ
คนหมู่มาเอ๊ะคุณจะลากไปไหน คุณจะลากไปไหนปกติเนี่ยส่วนมากเขาก็จะใช้รีวายใช้กางเกงยีนเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้ว
<laughs> เออ กับ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะใส่แต่งตัวสุภาพก็ใส่ได้
กับ อืม
อือฮึ
หรือว่าใช้ทำงานก็ใส่ได้
อืม อืมอืม
หรือว่า จะเอาไปทำอะไรก็ปกติก็ใช้ยีนมันง่ายไง
คุณรู้ไหมว่าความพิเศษของรีวายคืออะไร คือสิ่งที่ผมทึ่งของเขานะ คือเขาอะวางตัวเองในช่วงแรกๆของเขานะครับว่าเป็น
อืม
กางเกงสำหรับชนชั้นแรงงาน
อืม
อ่าใช่
อืม
แต่คุณไปดูสิ ตอนนี้ชนชั้นที่ใส่กันเนี่ย
ทุกชนชั้น
ต้องมีตังค์เยอะนะฮะ เพราะว่ารีวายมันแพงนะฮะ
ว่า ต่ำๆก็2,000ละ
คุณรู้ไหม ใช่
ครับเออ
ยิ่งรุ่นแบบว่าบิ๊กอีตอนนี้เหยียบแสนแล้วครับ
อ่า
ครับ นั่นฮะชนชั้นแรงงานเป็นไงฮะ ผมเพิ่งรู้ว่าชนชั้นแรงงานรวยกันขนาดนี้นะฮะ
เนี่ยทำ
รวยมากไม่ตอนนี้มันกลายเป็นของสะสมไง
อ้าว เดี๋ยวนี้มันเป็น
นี่ไงคือความทึ่งของ
item ที่ต้อง
มันเขาเรียกอะไรมันมี
ผมว่า
story
เออเพราะว่าเขาอุตส่าห์วางตรงนั้นว่าเป็นวันเหมือนกับแรงงานคือตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจนะว่าเขาคงที่จะ
ถูกต้อง
ให้คนที่
อืม
ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเขาอะซื้อก็คือลูกค้าที่ขุดเหมืองที่เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานซึ่งมีจำนวนมาก
อืม อืม อืม
อ่า
นะครับแต่ว่า ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ไง
อืม
ปัจจุบันนี้มันโอ้โหเติบโต
เดี๋ยว
ขึ้นไป
ถ้า มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ต่อสู้ของรีวายนะคือกางเกงยีนจะไม่ได้รับการยอมรับจากชนชั้นสูงอย่างชนชั้น
เออ
อืม
กลางเขาก็ไม่ใส่
ใช่ไหมอ้าวมันต้องมีข้อมูลอ่ะถูกต้อง
เพราะว่า เขาเหยียดหยามกันว่ามันเป็นกางเกงของคนชั้นต่ำไง
อีชั้นต่ำ
ใส่ยีนอะไรอย่างเงี้ย
คุณนี่คนชั้นต่ำ
อ่า
เออ
นี่คุณแสบ
บอกไปสิว่าเรียนที่ไหน
ปหนึ่ง
อ่า <laughs> ไม่ใช่
คุณแสบด้วยก็
เรียนชั้นอะไรเรียนชั้นอะไร
<laughs> ก็เรียนชั้นหนึ่งไง
เออถูก
คุณแสบกว่าผมนี่ก็คนชั้นต่ำนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืม
เอา
ปกติแต่คุณรู้ไหมว่า พอปี1930เนี่ย รีวายเนี่ยได้ยินแล้วนะครับเริ่มได้ยินแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาเริ่มมีหูแล้ว
อ่าทำไมอ่ะ
เขาเริ่มมีหูที่จะร้อยเข็มขัด
อ๋อ
อ๋อ
ได้แล้ว
ตอนแรกไม่มีหูแบบใส่เข็มขัดไม่ได้นะ
ใช่
เออเออเออ
ใช่มันเริ่มมีวิวัฒนาการ
เออ
อ่า
พอ1930เริ่มได้ยินแล้ว
คุณก็ไปได้นะ
มีหูไงสามารถ
เออ
มีหูแล้วก็มี belt หลัง
ร้อยเข็มขัดได้ ใช่
เออเออ
มี belt หลัง
ใช่
เออเออ
ไว้
เริ่มมีวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้น
เออ ระวังระวังรีไวคุณจะไม่อยู่นะ
ทำไมครับ
มันมีขา
นั่นไง
มันเดินหนีไปได้
นั่นไง ไม่ถ้าตากไว้หน้าบ้าน
ไม่อยู่เหมือนกัน
มันก็ไม่อยู่ไงจริงๆ
ก็ไม่อยู่นะ
อ๋อมันมีขาเหรอครับ
มันสอยไปเลย
ทีแรกผมนึกว่ากางเกงยีนรีวายเป็นมะม่วงพวกเอาไม้สอยอย่างเดียวห้อยออกมามันเป็นกางเกงยีนที่มันมี
อ่า
เขาเรียกมีมูลค่า
เออเออ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาตากต้องตากในบ้าน
โอ้โห
ที่ในซุ้มหลังคานิดนึง
ถ้ามันแบบริมดงริมแดงเนี่ยมันสุกแล้วมันสอยไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ริมแดงนี่ไม่ได้เลยสมัยว่าก่อนนี่แบบว่าพับริมแดงเปิดออกมาหน่อยโอ้ยถ้าเห็น
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
นี่
ริมแดงนี่เขาสอยไปเลยนะ
เออแพงแพง
เออ
เรียบร้อยคุณไปไม่ได้
สองคนรู้ดีนะเรื่องพวกนี้
ครับ
อ่าสอยเขาบ่อย
ก็พัฒนา <laughs> ต่อนะครับไปปี
อ่ะเป็นยังไงต่อฮะ
1940 กางเกงไอ
อ่าฮะ
Overall Denim 501 XX เนี่ย
เออ เออ
อ่าฮะ
มีรุ่นที่ผลิตอยู่ในสงครามโลกครั้งที่ 2
อ่าฮะ
อืม
ข้ามยุคไปถึงสงครามโลกครั้งที่2ละแล้วก็ไอปี 1944 เนี่ยทางรีวายก็เรียกกางเกง Overall ที่ผลิตในรุ่นสงครามเนี่ยบางรุ่น มาใช้คำว่า World War
ทู
II
World War II สงครามโลกครั้งที่สองแหละ
สงครามโลกครั้งที่ 2นั่นแหละ
อืม
แล้วก็พอปี 1950 ปุ๊บ ก็เนี่ยถือเป็นยุคที่สุดยอดอีกครั้งหนึ่งของรีวายเพราะว่าผ่านการผลิตมาตั้งแต่ยุคสมัยจนลงตัวคราวนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ก็เป็นยุคที่เรืองอำนาจนั่นแหละของอเมริกา
อืม
ตอนนี้เริ่มผลิตของผู้หญิงแล้วด้วย
เริ่มแบบว่าเริ่มมี
เริ่ม
slim fit
ผู้หญิงผู้หญิงเริ่มมาแล้ว
อืม คือออกจากกลุ่มของคนใช้แรงงานแล้ว
อ่า
เออไปที่แฟชั่นอย่างชัดเจน
อ่าใช่
ใช่ใช่เริ่มผันตัวเองแล้ว
เขาเริ่มเข้าใจว่ากางเกง ยีนเนี่ยมันคือแฟชั่น
อือฮึ
อืมจากนั้นยังไงต่อ
ผู้หญิงก็สวยได้ด้วยกางเกงยีน
เออ
หลังจากนั้นก็จากป้ายหนังก็มาเป็นป้ายกระดาษปะเกนมันจะเป็นกระดาษที่เวลาคุณ
อ่า แต่ทนนะแต่ทน
เดี๋ยวเดี๋ยว จากป้ายหนังรถมาเป็นกระดาษเนี่ยนะ
ไม่คือมันต้นทุนเพื่อลดต้นทุนลงมาไง
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นกระดาษที่มันแบบว่าแปะถ้าคุณสังเกตนะถ้าใช้นานๆมันจะยุ่ยด้านหลังอะที่เป็นป้ายของมันอะ
อ๋อ อืม อ๋อ เออ
ถ้าซักบ่อย
เออ ครับ
ปะเกนรุ่นนี้ก็จะเขียนไว้เลยว่า Every Garment Guarantee
อืม
Lot 501
X X
Double X
อืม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 
นั่นแหละ พอปี 1960 นี่เป็นยุคเปลี่ยนแปลงของเขาเลยอันนี้เลยเขาเปลี่ยนจากคำว่าเดนิมเนี่ยมาเป็นคำว่ายีน
จีน
อืมเออมันเปลี่ยน ยีนมันมาจากไหน
คืองี้
อยู่จากเดนิมถ้าผมเพี้ยนเดนิมเดนิมเดนิมนิ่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 มยีน <laughs> มันยาก
ไม่ใช่ ทำไมคุณ
ไม่ใช่
มันไม่ได้มันไม่ใช่
เพี้ยนเยอะจังวะ
มันเป็นเรื่องของเนื้อผ้า
ใช่ใช่คือไอ้ตำนานรีวายเนี่ยมันมีเรื่องเล่ามาว่าตอนสมัยนู้นเนี่ยที่อิตาลีวายสเตาเนี่ย
เออ
อ่าไปสั่งผ้า
รู้จักเป็นที่รู้จักตอนนู้นเนี่ยเขาก็สั่งผ้ามาจากอิตาลีใช่ไหมผ่านนครเจนัว
อือฮึ อ่า อ่า
จากอิตาลีมาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลางศตวรรษที่19เนี่ยอังกฤษเริ่มส่งผ้าชนิดนี้ด้วยความทนทานแล้วก็เรียกว่า
อืม
เป็นผ้าสีที่เนื้อหยาบ
อือฮึ
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยก็ขนผ่านท่าเรือ อิตาลีมายังอังกฤษ
อืม
ผ่านประเทศฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งคนเมืองฝรั่งเศสเนี่ย เรียกเมืองนี้ว่าเจนัวแชนส์
อ๋อเมืองเจนัว
เจนัวนั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจ
ซึ่งภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะมีตัว E เป็นตัวแรกใช่ไหม
พูดไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยเรียกสินค้าตัวนี้ว่าเจนัวชีน
อ่า
อ๋อ
ชีน
อ๋อเจนัวจีน
แล้วก็เพี้ยนมา
ซึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นจีน
อ่า
จีนเออ
พอผู้ดีอังกฤษมา ภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษมันจะออกเสียงต่างกัน
อืม
พอมาถึงอังกฤษผู้ดีอังกฤษก็จะอ่านว่าจีน
เออ
เห็นไหม
อือฮึ
เออ
จีนจีนหรือที่เรียกว่า
แต่ ช่วงเนี้ยเขาเห็นแค่ผ้านะยังไม่รู้จักกางเกงยีนเลย
จีนนั่นแหละ
เพราะว่าตารีวายเนี่ยสั่งไปอเมริกาไง
อ๋อ อ๋อคือยังไม่เห็นเออ
ไปตัดเย็บนู่นเอาผ้าไปอย่างเดียว
อ่า
อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีไม่เห็นเออ
เริ่มสงสัยแล้วนะเริ่มสงสัยแล้ว มันสั่งผ้าหยาบๆไปทำอะไรเริ่มสงสัยแล้ว
สั่งไปเยอะเหลือเกิน
เออ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อเออ
คุณอย่าลืม
ยังไม่รู้
เออเออเออน่าสนใจ
ฝรั่งเศสเป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะครับ
อ่า
ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิวัฒนาการของตัวเนื้อผ้าไปเรื่อยๆ
อ่า
อืมอืมอืม
ฉะนั้นมันก็เป็นแบบว่า story เป็นเรื่องราวมาเรื่อยๆ
อ่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นต้นกำเนิดของคำว่า จีนส์นั่นแหละ
อืม
อ่ะ
ที่ชื่อมาเป็นชื่อยีน
อ่า
จนปัจจุบัน
อืมจากนั้น
นะครับ ก็ปี 1970 ก็เปลี่ยนจากป้าย red tab ด้านหลังจะมีป้าย red tab เล็กๆเดี๋ยว
อืม
เล็ก
มีภาพนะอันนี้
อืม
ๆอยู่ตรงกระเป๋าด้านขวา
red tab เนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัว E ใหญ่เขาก็มาเปลี่ยนเป็น
อืม
E เล็กที่เขาเรียก Big E Big E
อ่า นี่แหละ
อืม
ต้นกำเนิดของมัน
เป็นต้นกำเนิดทำให้ราคากางเกงยีนพุ่งปี๊ดเลย
<laughs> แล้วเก่งกำไรราคายีนมากช่วงนั้น
อ่า ถ้ามี E ตัวใหญ่นะ
เออ
หายากมาก
เป็นของหายากแหละ
คุณรู้ไหมตอนนี้เฉียดหลักแสนแล้ว
อ๋อเหรอเออ อี
อืม
อีเนี่ยนะ
E เนี่ยแค่ E เนี่ย
แค่ตัว E ในคำว่ารีวายอ่ะมันจะมีคำว่ารีวายอยู่ข้างหลัง
เป็นอินเดียกันทีเดียว E เนี่ย E เนี่ย
ไม่ใช่ละ
<laughs> อีนี้อีนี้
E นี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คุณคิดดูหลักแสนนะครับ
อืมอืม
เปรียบกับพระสมเด็จอะไรทีเดียว
อ้าว
กางเกงยีนหนึ่งตัว
ราคาปี๊ดเลย
เออเก่าเก่าเก่าครั้งครั้ง
อ่า
รุ่นนั้นมันจะเขียนว่า Capital E
อ่า
อ๋อเออ
นั่นแหละก็จะ คือมันแตกต่างคำว่า E ใหญ่กับ E เล็กที่ป้าย red tab ด้านหลังนั่นแหละ
อ่า E แค่ตัว E เปลี่ยนคราวเนี้ยงานเข้าเลย
เออ
คนก็ไปปลอมกันใหญ่เลยคราวนี้ปลอมเลยโอ้ย Big E ตัวละ 2,000
อ่า
เออ
โอ้ย จริงเหรอแล้วก็เริ่มมีตำนานในการดูของแท้มากขึ้นเหมือนเวลาคุณ
อ่า
อ๋อ
ดูพระคุณก็ต้องส่องใช่ไหม
เออ
อันนี้มันเนื้อดีพิมพ์นิยม
เออ
นี่เหมือนกันจับผ้าดูพลิกดูข้างในเขาจะมีโค้ดรหัสของตัวเนื้อผ้า
อืม
ตัวรหัสของตัวซักฟอก
อืม
ตัวรหัสแถบของเนื้อผ้า
อืม
แล้วที่กระดุมจะเย็บสัญลักษณ์ หัวเราะไว้
อืม
อ๋อยิ้มยิ้มไว้หัวเราะไว้
มันจะเขียนว่า555
โอ้
ที่หมุดด้านใน
โอ้โห
ที่หมุดด้านในตัวแรกมันจะปั๊มสติ๊กไอ้
เออเออ
มุกละเอียด
เออ
ปั๊มลงไปเลยว่า
ดีมากเลยอ่ะ
555มันมีวิธีดูของมันเยอะแยะ
เอา
คุณคิดดู
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับยีนเริ่มจะไม่ใช่เรื่องของชนชั้นแรงงานแล้วนะครับกลายเป็นแฟชั่นอย่างเต็มตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องของ
อ่า
Levi's ครับ
ครับ